คู่กรณีไม่มีประกันเลยทำยังไงดีครับเรียกอะไรได้บ้างตกลงเป็นการส่วนตัวหรือตกลงที่โรงพักแล้วส่งฟ้องศาลดีครับเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราควรไปแจ้งความบันทึกเอาไว้ก่อนว่ามีเหตุรถชนกันขึ้นเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะให้เราอะตกลงกันเองอยู่แล้วว่าจะเอายังไงแต่การตกลงกันตกลงกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วยว่าเราตกลงจะให้คู่กรณีเขาเนี่ยที่เขายอมรับผิดแล้วเนี่ยมาชดใช้ให้เราอย่างไรบ้างต้องตกลงกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าหากว่าเราไปตกลงกันเองพูดคุยกันเองหลายเคสที่ปุ๊กเจอมาแล้วค่ะเบี้ยว ไม่จ่าย ตอนแรกบอกว่าจะจ่ายนะคะเวลาผ่านไป เออก็ไม่จ่ายทวงถามนะคะไม่รับโทรศัพท์เอ่ยส่งข้อความไปบล็อกเอ่ยหลายๆอย่าง พอเราจะไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งเนาะหลักฐานถูกลดเลือนนะคะบางทีไม่ได้เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่มีพยานบุคคลไม่มีอะไรเลยแล้วพอเราจะไปแจ้งความเนี่ยซึ่งหลักฐานอ่อนแล้วแต่ถ้าเราเกิดเหตุแล้วบันทึกเอาไว้ก่อนเลยรวมถึงเก็บภาพเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้มีการบันทึกว่าจะมีการชดใช้ยังไงกับคู่กรณีแต่ถ้าหากว่าถึงเวลาแล้วคู่กรณีไม่ชดใช้เนี่ยเรายังมีบันทึกตรงนี้เอาไว้อยู่ว่า คู่กรณีได้คุยอะไรกับเราไว้บ้างจะตกลงชดใช้กันยังไงซึ่งตรงนี้มันจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้เราลื้อขึ้นมาอีกได้ถ้าหากว่าในกรณีที่เขาไม่ชดใช้ตาม ตามที่เขาพูดไว้นั่นเองนะคะ